สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่หกของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ท้องฟ้าแดดจัดจ้ามากๆ แดดแผดเผานะคะ ตอนนี้ไม่ต่ำกว่า สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า หรือ สี่สิบ องศานะคะ ของจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เป็นวันที่หกของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ พี่อ้อยก็เป็นวันแรกนะคะ ของปีนี้ที่จะลงมาเล่นน้ำนะคะ เพราะว่ามันไม่ไหวแล้วนะคะ ที่จะอาบน้ำในบ้านนะคะ นี่ค่ะ กะละมังสีส้มนะคะ นี่ค่ะ อาบน้ำในบ้านค่ะ สบายใจนะคะ ลงไปแม่น้ำก็ร้อนนะคะ ร้อนมาก บอกได้เลยว่าร้อนจริงๆ จึงไม่อยากลงไปนะคะ ก็เลยขอเชลฟี่ที่ในบ้านเรานี่แหละค่ะ มันร้อนสุดๆค่ะ ร้อนโคตรๆ พี่อ้อยไม่ได้ใส่ชุดว่ายน้ำแล้วค่ะนะ แต่ใส่ชุดบางหน่อยนะ แต่ว่ามีเสื้อชั้นในแล้วก็มีกางเกงในนะคะ นี่ค่ะ มานะคะ มาอาบน้ำด้วยกันค่ะ มาเล่นน้ำด้วยกันนะ มันร้อนจัดอะค่ะ ร้อนมาก ระวังนะคะ คนจะเป็นโรคฮีทสโตรกนะคะ ร้อนแบบนี้นะ บางคนเหงื่อไม่ออกนะคะ คนที่ร้อนแล้วเหงื่อไม่ออกนะ ให้ระวังเลยนะคะ การดื่มน้ำอย่าดื่มน้ำเย็นนะคะ ดื่มน้ำธรรมดาก็ได้ ซึ่งไม่ใช่น้ำเย็นแล้วหรือน้ำที่เย็นจัดห้ามดื่มนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนเนี่ยมันไปปะทะกับความความเย็นเนี่ยนะ เข้าไปปะทะกับความร้อนข้างในเนี่ยนะคะ เราหัวใจเรายังยังร้อนอยู่เนี่ยนะ มันจะเอฟเฟกต์นะ มันจะเกิดการช็อกนะคะ ใครที่รู้ตัวนะคะ มันจะเกิดการช็อกนะคะ ให้ระวังหน่อย เพราะว่าคนที่เป็นโรคหัวใจอย่างพี่อ้อยเนี่ย โอ้ไม่ได้เลยนะคะ เป็นโรคนี้เนี่ยนะ รับรองค่ะ ดื่มน้ำเย็นมากไม่ได้นะคะ ต้องค่อยๆดื่มนะคะ ค่อยๆดื่ม อ้าว สบู่ค่ะ อ้าวละ โอ้ หอมดี สบู่ลักหอมค่ะ จริงๆแล้วเนื้อตัวเราสะอาดแล้วค่ะ เราก็จะมาถูสบู่นิดหน่อยค่ะ หน้าร้อนนะคะ ถูสบู่มากไม่ได้นะคะ เนื้อผิวพรรณจะแห้งมากนะ ผิวแห้งมากเลยนะคะ ให้ระวังหน่อยนะ พี่อ้อยเป็นคนที่ไม่ละเมียดละไมสักเท่าไหร่นะคะ การถูสบู่ของพี่ก็ไม่ได้ โอ้โหหวานแหววค่ะ พี่จะถูครูดคลาดครูดคลาดไปเรื่อยเปื่อยของพี่นะคะนะ ไปตามสเต็ปของพี่ นะ สบู่ลักค่ะ หอมมากค่ะ อืม ก็ปูเสื่อนะคะเนี่ยค่ะ เสื่อเป็นเสื่อพลาสติกนะคะ แล้วเวลาโดนความความเย็นความชื้นเนี่ยมันจะมีเสียงดัง โดนความลื่นมันจะมีเสียงดังคลิกคลัดคลิกคลัดนะคะ อืม เนี่ยค่ะ ชุดนี้เป็นชุดอเนกประสงค์ ใส่เที่ยวก็ได้ ใส่อาบน้ำก็ได้ ใส่นอนก็ได้ ใส่อยู่บ้านก็ได้ <sighs> มันมีความสุขจริงๆเลยชุดเนี้ย เมื่อเช้านี้ก็รดน้ำ ต้นมะละกอแล้วนะคะ แต่ตอนกลางวันไม่อยากรดนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวเดี๋ยวดอกมันจะร่วงนะคะ เพราะว่ามันโดนความร้อนแล้วมาเจอความเย็นมันก็จะรับไม่ได้ค่ะ มันเอฟเฟกต์เหมือนกันค่ะ มันก็จะร่วง เราต้องเข้าใจมันนะคะ เนี่ยค่ะ อืม ร้อนมากค่ะมะละกอจ๋า นะคะ อือฮึร้อนมากเลย เนี่ยต้นมะละกอสวนมะละกอของเรานะคะ มีลูกกำลังมีลูกดูสิ อือฮึ เนี่ยค่ะ ดกอยู่นะคะ สี่ห้าลูกหกลูกสิบลูกมีอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ อืม ยังพอจะได้กินอยู่นะคะ เก็บไปแล้วค่ะ ชุดหนึ่งเก็บไปแล้วค่ะ อือฮึ นี่ค่ะ สวนมะละกอของเรานะคะ โอ้ แดดจัดจ้ามาก พี่อ้อยก็มาเดินเล่น บริเวณบ้านนะคะ ลูกอีล่องต้องแต้งค่ะ น่ารักค่ะ กำลังขึ้น ตูดแหลมๆนะคะ <laughs> นี่กำลังมีดอกอยู่ข้างบนเยอะแยะเลยนะคะ อืม เมื่อเช้า ตื่นขึ้นมาตำน้ำพริกปลาทูไปฝากเพื่อนนะคะ ตื่นขึ้นมาคั่วพริกหอมกระเทียมนะคะ แล้วก็ตำน้ำพริกปลาทู อู้ยอร่อยค่ะนะ ไปฝากเพื่อนในเมือง ใครที่เอออยากจะทานน้ำพริกนะ คนอยู่ใกล้ๆบอกมานะ พี่ทำให้นะคะ อืม เป็นสินน้ำใจเป็นเล็กๆน้อยๆนะคะ สิ่งที่เราทำได้ให้เพื่อนเราก็ทำไป อย่าไปคิดอะไร ไม่ต้องคิดตังคิดตังไม่เอา ไม่เอาไม่เอา นะ น้ำใจกันน่ะ กินให้มากกว่านี้ก็ได้นะคะ อย่าไปคิดเล็กคิดน้อย คิดนู่นคิดนี่ ฮู้ ไม่เอา ชีวิตเนี่ยมันต้องมีความ ความดีและความมีเพื่อนนะคะ มันจึงจะดี คนเราอย่าไปซื้อด้วยเงินนะ อืม อือฮึ หน้าบ้าน พี่อยู่คนเดียวค่ะกลางวันนะคะ ทุกวัน จะอยู่บ้านคนเดียวอย่างนี้ค่ะ นะ ทีแรกก็จะลงไปแม่น้ำ โอ้โห แม่น้ำน่ะนะ ถ้าอยู่ใต้สะพานมันก็ดีนะ แต่แถวใต้สะพานก็มีคนอยู่เยอะค่ะ เพราะต่างคนต่างก็หลบร่มนะคะ นะ ไม่มีร่ม เพราะต้นไม้เนี่ยมันอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งมันทำให้มันร่ม แต่ตอนนี้นะ ต้นไม้มันไม่ไหวแล้วค่ะ มันอยู่อีกฝั่งนี้ ฝั่งนี้ร้อนมาก อือฮึ เนี่ยค่ะ อืม สดชื่น น้ำเย็นสดชื่น สดชื่น อือหือ อาบน้ำแล้วอ่ะ ไม่อยากจะขึ้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อือฮึ นี่เสือ ค่ะ นี่ค่ะ กระมังสีส้ม ชุดสีส้ม โอ้ย แหม มันแมทกันดีแท้ๆ อืม สีโอรสค่ะ ส้มโอรสนะคะ อืม เป็นเดือนแรกนะคะ ของปี หกสิบเจ็ด นะคะ เป็นปี เป็นวันแรกนะคะ วันที่ หก ของเดือนมีนาคม ที่พี่อ้อยลงมาทำวิดีโอนะ ของปีนี้นะคะ ที่ทำสาวใหญ่ใจรักน้ำนะคะ อ่า ตอนนี้ไม่ใช่เขียนว่าอ้อยการแล้วนะ ชุดนี้จะมีเขียนว่าสาวใหญ่ใจรักน้ำนะคะ มันจะเป็นชุดชุด ชุดดูดวงนะ ชุดทั่วไปนะ บรรยายความตามไทยในบ้าน อืม ชุด สาวใหญ่ใจรักน้ำนะคะ สุดยอดเลย <coughs> ร้อนก็จริงค่ะ แต่ไม่ได้ร้อนใจ ร้อนเนี่ย มันร้อนด้วยผิวกายเท่านั้นค่ะ <coughs> อ้าว เร็วเข้า มา ฮะ มาเร็ว มาเร็วค่ะ มาไอตัวหมาน้อย ไปไปอยู่ฝั่งนู้นไปถ้าไม่เข้านะ เออ แดดร้อนลูก แดดร้อนมากเลยค่ะ เจ้าทองขาว ไปนอนใต้ต้นลำไยไป น่ะ เรียกให้เข้าก็ไม่เข้านะหมาตัวนี้ เก้าปีแล้วที่เลี้ยงเข้ามานะ เขาไม่เคยเข้าบ้าน เรียกให้เข้าก็ไม่เข้า เขากลัวเราจะปิดประตูไม่ให้เขาออกนะ เขาชอบความอิสระ เมื่อเรารู้ใจเขาเป็นแบบนั้น เราก็เข้าใจเขานะ ไม่ใช่ว่า อุ้ยเราเรียกแล้วไม่เข้าแล้วไม่ให้เขากินไม่ใช่นะคะ เราต้องให้เขากินด้วยนะ เพราะว่าเราสงสาร ไม่เข้าก็ไม่เข้าไม่เป็นไร เขาชอบความอิสระ ก็ให้เขาอยู่ใต้ต้นลำไยนะ บางทีเขาก็ลงไปท้องนามีมันมีน้ำนะคะ ท้องนามันมีมันมีสระ เขาเรียกบึงบัว แต่ตอนนี้รู้สึกมันจะแห้งนะ บึงบัว จะอาบน้ำให้ก็ไม่ให้จับนะ เราก็เลยสงสารไม่จะทำไง แล้วมายืนหน้าประตูเมื่อกี้ก็ให้ไก่ไปตัวหนึ่งแล้วนะ มาถึงปุ๊บก็มีรางวัลให้อยู่แล้วบ้านนี้นะ ต้องซื้อไก่เอาไว้ใส่ไก่ทอดนะคะ จากตัวหนึ่งยี่สิบบาทมายี่สิบห้ามาสามสิบมาสามสิบห้าบาทก็ต้องซื้อให้เขานะ แล้วไม่ยอมกินข้าว หมายความว่าเราซื้อหมูเอามารวนนะ แล้วก็หุงข้าวแล้วก็รวนให้เขา กระดูกหมูก็ไม่กินค่ะ เขากลัวติดฟันนะ เขาเคยติดฟันแล้วเขาฟันอ่ะ เคยติดฟันแล้วเขาก็ไม่กิน เขาจะกินกระดูกไก่นะ เขากินโครงไก่อะค่ะ เป็นโครงไก่ทอด คนกินนะ โครงไก่เนี่ย แต่เอาไปให้หมา วันนั้นเมื่อเราซื้อโครงไก่เราอย่าพูดว่าซื้อไปให้หมานะ เพราะคนเขาซื้อเนี่ยเขากำลังจะซื้อกิน เราไม่พูดนะคะ แล้วก็บอกเอาสองโครงสามโครงนะ แล้วก็ไม่ต้องเอาแบบกรอบนะคะ เอาเป็นแบบว่าพอดีพอดี เขาก็จะจัดให้ ส่วนคนก็จะกินโครงไก่เนี่ยเขาจะกินแบบกรอบนะคะ แล้วเจ้านี้เป็นเจ้าหาดใหญ่นะคะ ซึ่งอร่อยมาก แม้แต่โครงนะคะยังอร่อยเลยนะโครงไก่เนี่ยยังอร่อยเลยนะ แต่พี่ไม่เคยได้กินหรอก พี่บอกตรงพี่เบื่อ ได้กลิ่นพี่ก็เบื่อแล้วค่ะ ไก่อะไม่ว่าจะเป็นชิ้นไหนส่วนไหนของไก่โอ้เบื่อค่ะ ไม่อยาก นะ บอกได้เลยว่าเบื่อไก่ อืม ถ้าเป็นเนื้อก็โอเค ถ้าเป็นหมูก็โอเคนะ ถ้าเป็นไก่แล้วไม่เอาเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นต้มซุปต้มอะไรแล้วแต่ก็ไม่เคยชอบนะ อืม อืมฮึ <laughs> เออ นะ เอาละ นะ คลิปนี้ก็โอเค แบบไร้สาระนะคะ ดูไปไร้สาระค่ะ แต่ว่าใน ในที่ว่ามันมีสา เอ่อ มี ไร้สาระมันก็แอบแฝงด้วยความสนุกสนานนะคะ พี่อ้อยก็เป็นคนสนุกสนานเหมือนเดิม ลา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  นะ จะทำอะไรก็ลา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 อยู่แล้วนะ ชีวิตของพี่อ้อยเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ อืม เนี่ย ซื้อกล้วยแขกมานะคะ หนึ่งถุงนะคะ เนี่ยค่ะ หิวก็กินกล้วยแขกค่ะ อืม อร่อยมาก เจ้านี้เขาทำกรอบ อืม นี่บ้านพี่ ป้าย นะคะ อือหือ บ้านสุขคุ้ม อืม กล้วยแขกอร่อยค่ะ เขาขายสามแยกปากทางเนี่ย ขายดีดี เขาไปตั้งขายสิบโมงเช้าบ่ายสองโมงหมดแล้วค่ะ บ่ายสองโมงอย่าไปถามหาเลยหมดค่ะ พี่ก็เลยแซวเขาบอกขายกล้วยแขกกลัวรวยไง เขาบอกมันไม่ใช่อ่ะพี่นะหนูไม่มีเวลา เพราะหนูต้องขายของในตลาดด้วย อ๋อเหรอ เขาไปขายลูกชิ้นอีก ลูกชิ้นก็ขายดิบขายดี คนคนนี้ทำอะไรก็ขายดิบขายดีนะ ไม่รู้เขามีนะอะไรนะ เข้าตลาดเนี่ยก็ทำตอนห้าโมงเย็นเนี่ยเขาเข้าไปอุ้ยชาวบ้านเขา เขาเรียกว่าไปตลาดตั้งแต่โน่นเนี่ยบ่ายสามโมงนี่ห้าโมงเขาเพิ่งไปตั้งนะ ประมาณทุ่มหนึ่งเขาหมด ขายสองชั่วโมงเขาก็หมด นะ ลูกชิ้นนะโอ้โหเขาขายดิบขายดีมากเลย อือหือ เอ้า มอเตอร์ไซค์คู่ชีพ ไปไหนมาไหน เราลืมมันไม่ได้ อือหือ อืม แค่นี้ค่ะเพื่อนๆ กดชอบกดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดติดตามนะคะ อย่าลืมนะคะ คลิปต่อไปนะคะ พี่อ้อยจะมีทีเด็ดเยอะแยะเลยค่ะ สวัสดีค่ะ